สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชม บ่ได้พาบ่โอ้ยบ่ได้พาปะนะบ่ได้พ้อกันโดนโดน <laughs> พ่อพ่อตาบ่มีเสียงบ่ได้ยินเสียง เอ้ยมาเด้อมาเด้อมานี่ก้อย ก้อยดิบ ก้อยดิบลาบดิบเนาะ ก้อยดิบกับลาบดิบมันเดียวกันน่ะ โอ้ย คุณแมลงวันจ๋าได้กินของข้าวบ่ได้ ก้อยดิบกับลาบดิบกันเดียวกันน่ะนะเอาขมออกขมจักหน่อย ขมนิดนิดขมนิดนิด ขมนิดนิดขมนิดนิดนี่ เบิ่งเบิ่งนี่คำ ขมนิดนิด บ่ขมหลายขมหลายมันลึกยากนี่ ขมนิดนิดบ่ใส่เลือดอันนี้อันนี้สีเนื้อเลยนี่ สีเนื้อปกติเขาเลยนี่บ่ใส่เลือดนะเอาแบบแห้งๆมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ มาเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมท่านผู้ชม นี่โหระพา หอมหอมอ่ะมาเด้อมาเด้อ อืม นี่ หอมข้าวคั่ว กระเทียม บักพริก โอ้ย เพิ่นใส่บักเพิ่นใส่บักพริกมาพอดีแล้วบักพริกขัวใหม่ๆเผ็ดเผ็ด ไอ้ หอมหอม แล้วก็อีหยังก่อน ไอ้ข้าวคั่วข้าวคั่วใหม่ๆนี่น่ะ สันคั่วใหม่ๆมันสิมีกลิ่นฉุนๆนิดหน่อยเนาะกินแห้งกินแห้ง กินเตะหูดัง เข้าคอเลยนี่ นี่คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆมาเด้อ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 เด้อ อืม อืม หอมบักพริก หูเลยว่าเพิ่นขัวมื้อนี้ ช่วงบ่ายๆเพราะว่าหยัง กินไอฮ้อนกับกินไอ กินไอฮ้อนบักพริกไหมมันยังอยู่ ทวนเขาพุ่น
เขาขัวทุกวันแหละเขาขัวกับพริกนี่
เออ
เขาขัวทุกวัน
พุ่นไหมเพราะถ้าเฮายำน่ะมันพุ่นแม่ขึ้นเทิงหูดังไหม
มันได้กลิ่นหอม
เออ มันสิฉุน
เขาขัวก็คือกัน
ฟุ้ง เออข้าวคั่วก็คือกันคั่วพร้อมกันเลยเนี่ย
เขาเขาขัวทุกวันทุกวัน
ช่วงบ่ายๆมื้อนี้แหละ คั่วคั่วมื้อนี้
เออเขาขัวทุกวันเขาบ่ให้มันเหลือดอกเขาขัวทุกวัน
อืม อืมเห็นปะ เฮากินเข้าไปนี่คือจังเฮากัดบักพริก กินมันสิแบบ
หอม
ของกันเลย
มันหอม
อืม สันเฮาคั่วไว้โดนนี่ สิมีแต่ฝุ่นมัน
กินบ่มี
เออมีแต่มีมีแต่มีแต่ฝุ่น ฝุ่นบักพริกก็ขึ้น แซ่บครับพี่น้อง โอ้ย ข้าวคั่วกับบักพริก คั่วมื้อนี้ใหม่ๆ สุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลี กินมันสิขึ้น ปุ่น ขึ้นขึ้นหูดังสูงปีดเลยอืม อืมเห็นบ่ พอจะเอาเข้าปากไง กินไอ้มันนี่เตะเทิงหูดังเลย เทิงหมดพีเทิงเข่าขวา
ถ้าอยู่ในร้านค้าแต่ว่าวิ่งได้แหละ
อืม แล้วก็ความ เผ็ดจี๊ดจะตามมาทันที บาดเผ็ดเด้อพี่น้อง จานนี้ห้าสิบบาท ข้าวเหนียวมาสองก้อน หกสิบบาท
มาเนี่ย มันจะเค็ง
อืม
โอเค จักบาท
โอ้ย
เข่งละสามสิบ
สามสิบหกสิบ
เจอบักพริกเข้าไปเสดิร์ดบ่
<laughs> อ้วนเด้อลูกโดดมันอย่างเพชร
โอ้ ถ้าขวดใส่กับเผ็ดไปแห้งแล้ว บ่ไหว
เดี๋ยวมืดๆมาให้อีก
อืม
จ้าว่าเป็นหยัง ถูกนี่ก็ได้
อืม
มายำไหนก็ได้
แล้วไหนหนูจะมาซื้อมันก็ไม่ขายแม่หนูก็เลยซื้อมาตรงนู้นค่ะ
อืม อืมเผ็ดครับ
ตอนนั้นก็อยู่คนเดียวซองอยู่ประตู
ฮ่าฮ่า มาเด้อผู้ใดก็สั่ง เผ็ดคักถ้าบักพริกมันขัวใส่กับเผ็ดคักเผ็ดเนี่ย
พริกเม็ดบักใจนึงเว้ย
อืม บักพริกมันขัวใส่มันกับเผ็ดไปแห้งแล้ว อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วหลายๆหอมๆข้าวคั่วเป็นแซ่บ
เออ กินบักพริกขัวไม่ไหมกับข้าวขัวไม่ไหม ขึ้นไตหูดังมาเนี่ยโอ้น้ำลายแตกอืม
อุ้ ยเห็นเจ้ากินผักกระยาดนี่บัดนี้
<laughs> มีคนอยากนั่นแล้ว
ไปไปกินราดนาแล้วอ่ะ เห็นเจ้ากินก็เป็นตาแซ่บอยู่
ลาบไปดีนะ
อืมถ้ามันหอมข้าวคั่วน่ะมันแซ่บ
ลาบดิบนี่นะ อืมหอมไปดีเนี่ย เพราะสันเขาเขาขัวหอมก็พริกหอมเนี่ยมันสิเจริญอาหารตัว
ใช่คุณจะไปห้องหิว
เออปรุงปรุงบ่แซ่บว่าแตะสิ้นสด กับเครื่องมันหอมหอมนี่ สำนักก็แซ่บแล้ว สำหรับลาบก้อย อืม อืม เบิดแล้ว เบิดแล้วพี่น้องห้าสิบบาท ข้าวเหนียวเบิดห่อเครื่อง ปาดบักพริก บักพริกเบิ้นสาใจครับ สาใจเนี่ย อืม ออกห้อนท้องยิวยาวยิวยาวเลยบัดนี้ โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง ข้าวคั่วก็บักพริกเป็นขัวไม่ไหม้มันหอม ตึกสิ้นมาเนี่ยโอ้โหเอาเอาเนี่ยหมดแล้วอืม อืม สุดยอด อืม อืม โอ้ยนี่ไหม หมดแล้วได้นี่เนี่ย เฮ้ยเหลืออยู่เหลืออยู่อืม หมดดิลิ สับ ให้เพิ่นสับแบบ บ่เอาไปซอยห้างมื้อนี้ มื้อนี้เอาแบบสับ นะสับแล้วก็ไอ้ก้อยแห้งๆบ่ใส่เลือดใส่ข้าวคั่วหอมลงไปมันสิแข็งพอดีเลย แซ่บบัดนี้คุยคำใหญ่ๆบัดนี้บ่ต้องยำหลาย <laughs> ฮ่าฮ่าเตะเขาโกโลดอู้แซ่บคักแซ่บคัก โอเคโอเคขอบคุณทุกการรับขอขอบคุณทุกการรับชมเบิ่งเขากระติดมือ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อขอบคุณทุกการติดตาม ฮะ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนำ อ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละกินก้อย กินก้อยรอบแลงรอบแลงรอบเลิกงานอ่ะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ